บ่อยครั้งที่พัดลมของเราหยุดหมุนเพราะน้ำมันแห้ง ลองทำแบบนี้ดูสิครับ ประหยัดเวลาประหยัดทั้งเงิน หยอดน้ำมันง่าย น้ำมันจะไม่แห้งอีกต่อไป สวัสดีครับ ผมปุ้ยมิสเตอร์ปุ้ยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ดี ไอ วาย พัดลมให้หยอดน้ำมันง่าย ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับพัดลมที่ใช้ระบบบูชนะครับส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือน้ำมันแห้งนะครับแล้วเมื่อแห้งแล้วนะครับจะเกิดอาการไม่หมุนนะครับแกนติดตามมานะครับผมเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับว่าพัดลมต้องหยอดน้ำมันด้วยใช่ไหมครับหรือบางบางคนรู้แล้วบางทีนะครับหยอดแต่ด้านหน้านะครับด้านหลังก็ไม่ได้ถอดหยอดนะครับซึ่งขั้นตอนการหยอดน้ำมันที่ถูกต้องเราจะต้องถอดออกมานะครับซึ่งขั้นตอนการถอดมันก็จะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์แนวทางนะครับการ ดี ไอ วาย ให้พัดลมหยอดน้ำมันง่ายขึ้นผมทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆผมก็จะถอดชิ้นส่วนต่างๆออกไปเพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ แกนยังลื่นฟรีดีอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ใช้ไปนานๆน้ำมันแห้งได้นะ แล้วก็จับพัดลมนอนลงกับพื้นนะครับมาดูขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากที่ถอดชิ้นส่วนต่างๆเสร็จแล้วผมก็จะถอดตัวมอเตอร์เพื่อเช็คแกนและก็บูชพร้อมกับสักหลาดซับน้ำมันนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการ ดี ไอ วาย นะครับ ถอดคาปาออกครับจะได้ไม่ติดแกะสายรัดครับ เดี๋ยวผมจะถอดสลักล็อกแกนด้วยนะครับเพื่อนๆ เราก็มาถอดกระโหลกถอดสายรัดออกนะครับ จับไว้นะครับขยับออก ด้านหลังนะครับก็มีบูชเหมือนกันนะครับมีที่หยอดน้ำมันเหมือนกันนะครับ นะครับเรามาเช็คดูแกนนะครับอย่างนี้ก็ยังพอสามารถใช้ต่อได้นะครับสำหรับงานซ่อมใช้เองนะครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาด เดี๋ยวผมจะถอดคอออกด้วยนะเพื่อนๆเพื่อจะได้สะดวกนะเอากระโหลกออกมาเลยนะครับพวงแบนหรืออะไรงัดออกก็ได้ครับ ถอดออกมานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับด้านหลังนี่แห้งมากนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถอดออกนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังบางคนบอกว่าไม่ถอดหยอดข้างหน้าก็ได้นะครับหยอดข้างหน้าก็ได้แต่ข้างหน้านะครับด้านหลังก็อย่าลืมนะครับว่ามีบูชเหมือนกันนะครับที่ต้องหยอดน้ำมันเหมือนกันนี่อันนี้อันนี้ด้านหลังแห้งมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับทำความสะอาดครับใช้ทินเนอร์นะครับทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆเทลงไป ก็บูชแช่ลงไปนะครับ ตัวล็อกลูกบูชก็แช่ไปครับล้างนะครับ เช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ แกนก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆชุบนะครับล้างถูออกนะครับถูคราบน้ำมันคราบเหนียวๆออกก่อนนะครับอันนี้แค่เป็นรอยนิดหน่อยนะครับผมจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นการซ่อมใช้เองนะครับก็ใช้กระดาษทรายนะเบอร์พันขัดนะครับเพื่อนๆ แกนยังดีอยู่นะครับด้านหลังด้วยนะครับ บูทก็เอาขึ้นมาล้างครับ ล้างทำความสะอาดและขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับคลิปนี้เลยนะครับและเครื่องมือที่ผมจะใช้ในขั้นตอนนี้ก็คือนี่ครับชุดเครื่องเจียร์มินิไร้สาย IMMG แปด วี ของ imax ตัวนี้นะครับเพื่อนๆรับประกันหนึ่งปีนะครับผมมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมอีกห้าสิบแปดชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรนะครับผมก็เพิ่งจะได้มาวันนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแกะเลยนะครับ คู่มือครับนี่ครับพระเอกของเรานี่นะครับเป็นตัวเครื่องเจียร์นะครับผม ขนาดกระทัดรัดนะครับนี่อุปกรณ์เสริมนะครับหนึ่งกล่องหัวต่อหินลับมีดนะครับเพื่อนๆโอ้นี่นะครับ imax เขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับเพื่อนๆดูมีการ์ดด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จโอเค อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการ ดี ไอ วาย พร้อมกันเลยครับหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการเจาะรูเพื่อหยอดน้ำมันนะครับเพื่อนๆผมจะใช้เครื่องเจียร์มินิไร้สายของ imax ทำการเจาะในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าจะใช้อะไรได้บ้างในนี้นะครับเขามีให้ตั้งห้าสิบแปดชิ้นเนี่ยอันนี้จะเป็นประแจนะครับกระดาษทรายนะครับใบตัดใบขัดนะครับมีครบเลยนะครับมีหินนะครับมีใบตัดโลหะนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนี่นะครับเพื่อนๆมีดอกสว่านมานะครับนี่เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับตำแหน่งที่เจาะนะครับเพื่อนๆผมจะเจาะด้านกระโหลกด้านหลังนะครับก็คือด้านบนนะครับเดี๋ยวจะเจาะข้างบนนะครับลองเล็งๆดูก่อนนะครับโอเคน่าจะน่าจะได้นะครับเพื่อนๆดอกสว่านที่แถมมานะครับขนาดน่าจะพอดีประมาณแถวๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆเจาะเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยทะลุแล้วนะครับนี่ให้มันอยู่ตรงประมาณนี้นะครับกระโหลกด้านหน้าก็เจาะข้างบนนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสะดวกนะครับตัวเล็กนะครับเพราะว่าช่องเจาะเรามันแคบนะครับเพื่อนๆก็คว้านนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อเวลาหยอดจะได้ง่ายๆเนี่ยลองดูว่ามีอะไรที่จะคว้านได้ไหม เทออกมาเลยครับอะไรที่เราพอจะใช้คว้านได้นะครับตัวนี้น่าจะคว้านได้นะครับเพื่อนๆโอเคคว้านนิดหน่อยนะครับเพื่อจะหยอดน้ำมันง่ายๆ นะครับเพื่อนๆแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับอีกอันหนึ่งนะครับ แม่ รอบจัดดีจริงๆเลยครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับเพื่อนๆครับก็มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับเพื่อนๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับขั้นตอนนี้ก็สักหลาดก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้มันเก่าแล้วนะครับนี่นะครับใส่สักหลาดลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่บูทนะครับวางบูทลงไปนะครับ วางบูทลงไปนะครับหยอดน้ำมันนะครับหล่อลื่นสำหรับหยอดพัดลมนะครับเพื่อนๆก็หยอดลงไปนะครับ หยอดให้สักหลาดเปียกเลยนะครับชุ่มๆเลย แบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยกิบล็อกนะครับก็แต่งๆให้มันเรียบร้อยนะครับวางลงไปนะครับผมจะใช้ไขควงแบนไล่กดนะครับให้ลงล็อก นะประมาณนี้นะครับ ปรับบูทนะครับด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับก็ใส่ลงไปข้างหนึ่งนะครับให้มันเข้าไปในร่องนะครับเขาจะมีร่องอยู่นะครับเพื่อนๆก็สังเกตร่องเล็กๆให้ดีนะครับก็แล้วก็ไล่กดให้รอบ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโยกนิดนึง โอเคนะครับต่อไปนะครับก็มาประกอบนะครับคืนที่เดิมกันเลยนะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมประกอบมอเตอร์เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็หยอดน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆค่อยๆหยอดลงไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับสามารถหยอดลงไปได้เลยนะครับไอ้ที่มันเปิดๆแล้วก็ซับนิดนึงนะครับด้านหน้าเหมือนกันเราก็หยอดลงตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทีนี้นะครับครั้งต่อไปเราก็แค่ถอดนะครับชิ้นส่วนต่างๆออกไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อนๆทีนี้พัดลมก็จะไม่ขาดน้ำมันนะครับผมพอพัดลมของเราไม่ขาดน้ำมันนะครับอายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับเห็นไหมครับเป็นการประหยัดนะครับสองต่อเลยนะครับทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะประกอบชิ้นส่วนเข้าที่เดิมแล้วก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าพัดลมใช้งานได้เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ประกอบพัดลมนะครับเข้าที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าพัดลมยังใช้งานได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเบอร์หนึ่ง นี่นะครับอ่านะครับพัดลมใช้งานลมแรงปกตินะครับเพื่อนๆนี่ครับ เบอร์สามนะครับลมแรงปกตินะครับใช้งานได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเครื่องเจียร์มินิไร้สายนะครับของ imax ไว้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมเพื่อนๆสามารถดูคลิปการซ่อมพัดลมอาการอื่นๆได้ที่ตรง playlist ตรงนี้นะครับผมหรือจะดูคลิปอื่นๆของช่องก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ตรงโลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ